ครับ บรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวอันนี้เรา
ดูครับ ตกปลา
เดี๋ยวข่อยสิให้ไปอันนี้ดอก
อื้อหือ
ไปอันนี้เนี่ย อันว่าไปตัดริบบิ้น
อร่อย บรรยากาศทุ่งนา ทุ่งนาอะไรตากแดด
บรรยากาศวุ่นวาย
ตุ้งเงินจะเข้าไปใส่วะ
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวข่อยอันนี้ก่อน
มันนะ หยดติ๋ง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 
คิดไม่งาน อย่า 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 อย่า
อย่า อย่า อย่า ยังไม่ได้แต่งเลยจะหย่าแล้ว
มาตกปลาได้กินย่างไส้หนู
มือมันแผลบ
เดี๋ยวไปด้วย
มึงเอามานี่ไปตั้ง
เมื่อข้ามสะพาน
20 กว่าสูตร ขนาดหัวอาหารผมโยนไปมันยังไม่กินเลย
น้ำมันเขาสูบเข้าสูบออกเติม
กินยาก ปลานิลนั่งจนตาแฉะหมด ไม่กินสักตัว
มีลูกปลาต่อที่ไหน
จ้องเลือดจ้องอีกวะ
ปลาสิตอดกันยังมึง
บ่มีเลยพี่
ไอ้เราเบ็ดเมื่อหรือวะ
เห็นเอาเมื่อเลยเบ็ดมัน
เลิกตู้ใหญ่
ดูเนี่ย เดี๋ยวตัวพ่อ
เก็บเลย เดี๋ยวตู้อะไรนั่งบัว
โอ้บ่เอิ้นหมอดขับรถดำมากินน้ำแน่น ตายแดดได้บ่ทันบ่ได้กินข้าว
กินมันไหม กินมันไหม
ตุตรอ
ปลาไม่สนเลย ลุงยิ้มเลยวันนี้
คุยกันเรื่องท้องเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องท้อง
ก็เลยก็สามเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
บอกแกว่าแค่เปลี่ยนเบ็ดแค่นั้นเอง
ที่นะขี่รถออกไปตั้งผี
ไม่ไปไหน เดี๋ยวเลย ตามเจอเดี๋ยวนะ
บ่ซั่นมึงก็เอาเงินมาไว้ครับ
กลับสองครับเหลือสาม จอมยุทธอีกคนหนึ่ง เป็นไรนี่เป็นไร
No.
ทิ้งเลยนะ
หมดขึ้นได้สิ ยิ้มละฮะบนเตียน
เดี๋ยว
เดียวเดียวไปอยู่
เดี๋ยวย่างเรื่อยๆพี่
เตียนไว้ก่อน
พักก่อน
ก็บอกกินดี
เนาะ
นั่นมันรู้
ต้องเอาสูตรเร่ง
โหลดได้อีก
<laughs> สูตรเร่ง โอ้ย รถดำ
เออรถดำ
จะได้งานหลายแท้ ยาวเลย โอ้ เขียวเสวยตัวนี้
อืม ไปอีกแล้ว หมุนขึ้นได้บัด เนี่ย
มันเป็นยังไงเนี่ยฮะ ไม่ได้ปลาเลย
อันนี้มาแต่จักโมง